สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Bakuage Sentai Boonboomger Minipla BoonBoomger Robo Set BoonBoomger Robo ก็เป็นหุ่นยนต์หลักจากเรื่อง BoonBoomGer ซึ่งชิ้นที่ผมเลือกเก็บนี้ก็เป็นงาน Minipla หรือ Candy Toy ที่จะมีจุดเด่นหลักๆก็คือจุดขยับที่เยอะกว่ารูปแบบ DX มาก กล่องที่ผมนำมารีวิวนี้ก็เรียกว่าเป็นเซตรวมซื้อทีเดียวได้ครบชุดเลยซึ่งคราวนี้ถ้าซื้อเซตรวมก็จะมีของแถมพิเศษก็คือสติกเกอร์แบบสะท้อนแสงแล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย ในส่วนหน้ากล่องก็จะเป็นรูปของ BoonBoomger Robo เหล่า BoonBoomGer แล้วก็บอกว่าในชุดนี้มีด้วยกันทั้งหมด 6 กล่อง และก็ยังมีบอกด้วยว่าซื้อแบบชุดรวมจะมีสติกเกอร์พิเศษมาด้วย ด้านข้าง ด้านบน แล้วก็ด้านหลัง ของแถมของเซตรวมสติกเกอร์แบบสะท้อนแสง ด้านในก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 กล่องสำหรับกล่องที่ 1 ก็จะเป็นส่วนหัวและ Bun Red กล่องที่ 2 ก็จะเป็นส่วนแขนและ Bun Blue กับ Bun Pink กล่องที่ 3 ต้นขากับ Bun Black กล่องที่ 4 ส่วนขาช่วงล่างกับ Bun Orange กล่องที่ 5 BoonBoom Offroad กล่องที่ 6 BoonBoom Wagon แล้วเราก็เอาชิ้นส่วนทั้งหมดมาประกอบกันเลย คันแรกบูนบูมคาหลักของเซตนี้ BoonBoom Trailer ในส่วนของล้อก็สามารถหมุนได้ แต่ผมก็ไม่แนะนำให้เอาไปไถเล่นนะครับเพราะสติกเกอร์อาจจะหลุดออกมากันได้บูนบูมคาคันที่ 2 บูนบูมออฟโรด ในส่วนล้อก็ยังคงหมุนได้เหมือนเดิม บูนบูมคาคันที่ 3 บูนบูมวากอน แล้วก็มาลองเปรียบเทียบกับบูนบูมเทรเลอร์ และบูนบูมคาไซส์ปกติกันบ้าง ถัดมาก็จะเป็นการแปลงร่างเป็นรูปแบบ Gate Mode ถ้าเป็นของเล่นในชุด DX รูปแบบ Gate Mode เมื่อเอาบูนบูมคาร์มาผ่านประตูก็จะสามารถเปลี่ยนเป็น Attack Mode ได้แบบอัตโนมัติ แต่เนื่องจากแบบ Minipla ก็ไม่มีลูกเล่นตรงนี้ ก็ต้องเปลี่ยนเป็น Attack Mode แบบ manual กันเองนะครับ ถัดมาก็จะเป็นการเปลี่ยนร่างเป็นบูนบูม จุดขยับในส่วนต่างๆ ส่วนหัว ส่วนแขน ส่วนเอวก็สามารถเก็บเดือยเพื่อเพิ่มจุดขยับกันได้ จุดขยับส่วนขา ถัดมากับการประกอบร่างเป็นบูนบูมเจอร์โรโบ แต่ละจุดของ body ก็จะมีตัวเชื่อมที่ทำให้เราสามารถติดตั้งบูนบูมคาร์ตามจินตนาการกันได้ด้วยนะครับ และของที่มาในชุดที่ผมว่าก็ดูแปลกดี เพราะเพิ่งจะแถมมาครั้งแรกกับ standee ของเหล่าบูนบูมเจอร์ ซึ่งก็มากันครบทั้ง 5 คน Bun Red Bun Blue Bun Pink Bun Black และ Bun Orange เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ Minipla BoonBoomger Robo ที่ก็ต้องเรียกว่ามีจุดขยับต่างจากแบบ DX กันสุดๆ ซึ่งผมก็พอเข้าใจได้ว่าแบบ DX น่าจะเน้นไปที่ความแข็งแรง จุดขยับต่างๆ ก็เลยน้อยตามไปด้วยสำหรับแบบมินิพลาจุดขยับเยอะก็จริง แต่ก็มีข้อควรระวังนะครับ ก็คือสติ๊กเกอร์สามารถหลุดลอกแล้วก็เป็นรอยกันง่ายมาก แล้วก็ขยับบ่อยๆ ก็น่าจะมีออกอาการหลวมอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าตั้งโชว์เฉยๆชุดนี้ก็น่าจะไม่กินที่ แถมยังมี standee มาด้วย ก็ดูมีเรื่องราวกันดีนะครับ ถ้าใครสนใจ ชุดนี้ก็เริ่มทยอยเข้าไทยกันมาแล้ว ก็ลองสอบถามร้านประจำกันดูได้ ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ